สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์น้องไอ W ยุทธค่ะสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องไอก็มีรถ Hatchback นะคะ รถ Eco Car รุ่นประหยัดน้ำมันนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยตามหากันนะคะ ก็คือคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris 1.2e นะคะ คันนี้จะเป็นปี 2015 จดทะเบียนปี 2016 นั่นเองนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวน้องไอจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมรอบๆคันสำหรับคันนี้เลยนะคะ ด้านหน้าของเขาคันนี้ก็จะมาในแต่งมาแบบเป็นสีเทานะคะ ตัดกับสีตัวรถได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ multi-reflector แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่ล่างนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นแม็กอลลอยนะคะ ขอบ 15 นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะขัดปัดใหม่ทำความสะอาดให้หมดเลยนะคะ มาพร้อมดอกยางหนาๆลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะเราแต่งสติกเกอร์ TRD มาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสวยให้กับตัวรถเข้าไปอีกค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวทับทิมนะคะ ติดตั้งอยู่ในส่วนของด้านข้าง กระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้ มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงประตูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบลาย Kevlar นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ ด้านบนหลังคาก็จะมีเสาอากาศแบบ shark fin หรือว่าแบบครีบฉลามนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสปอยเลอร์ด้านบนด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ด้านในนี้นะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์มา 2 จุดด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะแต่งแบบเป็นสีเทาพาดแบบนี้นะคะ เพิ่มให้มันดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมไฟนี้เลยค่ะ ไฟท้ายดวงโตๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะสำหรับคันนี้เดี๋ยวน้องไอเปิดให้ดูด้านในกันนะคะ นี่ค่ะก็จะมีเป็นถาดมาให้ด้วยนะคะนี่ด้านในสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ช่องเก็บสัมภาระก็กว้างขวางนะคะ มีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นแบบล้อสเปรย์นะคะ พร้อมแม่แรงนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องอายพาไปชมในส่วนของภายในรถกันต่อเลยนะคะ มาค่ะ มาดูในส่วนของภายในรถคันนี้นะคะกระจกเนี่ยปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าได้นะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย3ก้านปรับสูงต่ำได้นะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ สามารถเล่น CD ได้นะคะ AM FM เชื่อมต่อสาย USB AUX ได้นะคะแอร์ก็จะเป็นแบบ manual นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะสำหรับคันนี้ control นะคะ แล้วก็ภายในจะมาในรูปแบบของสีดำแบบนี้เลยนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆ ค่ะ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เย็บด้วยตะเข็บสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความสวยหรูนั่นเองค่ะ ด้านบนนะคะม่านบังแดดก็จะมีเป็นตัวกระจกมาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ระบบไฟต่างๆ ยังคงใช้งานได้ปกติทุกจุดนะคะ กระจกมองหลังกันแสงสะท้อนค่ะ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ นี่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังสามารถพับได้ 60-40 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Yaris 1.2e ปี 2015 จดทะเบียนปี 2016 คันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยนะคะของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ประวัติดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ฟรีค่าดำเนินการนะคะ มีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามน้องไอกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0980733077 หรือว่าจะ add ไลน์เบอร์ดังกล่าวมาได้เลยนะคะ น้องไอพร้อมรับ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ